สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้พามาทำนะครับยำตำลึงหมูสับนะครับทุกคน ส่วนผสมของเราเดี๋ยวโอ๊ตปักหมุดไว้ให้นะครับ มาก่อนอื่นก็นำตำลึงนะครับ มาต้มน้ำนะครับ นำมาต้มนะครับ ให้เขาสุกหน่อยเนาะจะได้ไม่มีรสขม แล้วก็นำขึ้นมาพักไว้นะครับทุกคน ตักขึ้นมาเลย ตามด้วยนะครับ หมูสับนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ หรือหมูบดนะครับนำมารวนนะครับ ให้เขาสุกนะครับ เดี๋ยวน้ำซุปเราจะเก็บไว้ใช้ด้วยนะครับ ทุกคน นี่เห็นไหมเติมน้ำไปนิดนึงให้เขามีน้ำซุป แล้วเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้นะครับ มาตั้งกระทะเลยต่อไปเราก็นำ หอมเจียวนะครับ ใส่ลงไปเลยวันนี้เจ็บคอ <coughs> ใส่หอมแดงเจียวนะครับ ลงไปเจียวแล้วก็ตักขึ้นนะครับ ทุกคน เสร็จแล้วนำนำกระเทียมนะครับ ลงไปเจียวนะครับ แป๊บเดียวเราก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ ทุกคน อ่าต่อไปเรามาทำน้ำยำกันนะครับ น้ำปลาสองทัพพีนะครับ ใส่ลงไป อ่าผงนัวนิดหน่อย น้ำตาลทรายนิดหน่อย น้ำตาลทรายไม่ต้องใส่เยอะนะ แล้วก็จะมีพริกป่นนะครับ นี่น้ำพริกนะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำมะนาวที่โอ๊ตบีบไปแล้วนะครับ มะนาวสดน้ำกระเทียมดองนะครับ ใส่ลงไป พริกจินดาแดงซอยอ่ะคนสักนิดนึง ตามด้วยนี่เลยนะครับ น้ำกะทินะครับเขาจะมีรสมันหวานนะครับ ก็เลยถึงไม่ให้ใส่น้ำตาลเยอะโอ๊ตจะกินเน้นเปรี้ยวนะ อ่า แล้วก็ใส่หมูบดที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับ ที่เรารวนไว้ ถ้ารู้สึกว่าน้ำแห้งก็เติมน้ำเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมหอมแดงซอยลงไป คลุกๆให้เข้ากันนะครับทุกคน แล้วก็ตามด้วยนะครับ ต้นหอมซอยนะครับ แล้วก็ถั่วลิสงคั่วนะครับ ที่เตรียมไว้แล้วอาชิมอีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกคนแล้วก็ตามด้วยนางเอกของเราใบตำลึงใส่ลงไปเลยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อ่ะคลุกๆสักหน่อยมีประโยชน์ด้วยนะตำลึงนะทุกคนแค่นี้เราก็จะได้แล้วยำตำลึงนะครับ ตักใส่จานนะครับหอมๆเลย อ่าตักใส่จานพร้อมรับประทานเลยนะครับทุกคน ไหมกับผักแก้มก็ตามใจชอบนะครับโรยถั่วลิสงกับกุ้งแห้งลงไปอีกนิดนึงนะครับทุกคน โรยด้วยนะครับหอมแดงเจียวแล้วก็กระเทียมเจียวนะครับแค่นี้เราก็จะได้นะครับยำตำลึงขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ